สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ในระบบงานเอกสารของอปท หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะเอ่อมันคือขั้นตอนที่เรียกว่าการเกษียณหนังสือราชการนะคะ เป็นขั้นตอนเกือบสุดท้ายของเอกสารหลาย ๆ อย่างเลย
ครับผม
ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็มาจากคู่มือที่ทำขึ้นมาเพื่อให้ความรู้กับผู้บริหารท้องถิ่นโดยตรงเลยนะคะ เป้าหมายเราวันนี้คือ อยากจะเข้าใจว่า เอ๊ะ การเกษียณหนังสือเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ ใครทำได้บ้าง แล้วเอ่อที่สำคัญเลยคือ ต้องเขียนตอบกลับ หรือที่เราเรียกว่าเกษียณเนี่ย ต้องเขียนยังไงให้มันเหมาะกับแต่ละสถานการณ์
ครับ การเกษียณหนังสือเนี่ย ถ้าพูดยังไงก็เหมือนการเอ่อการตัดสินใจหรือการสั่งการขั้นสุดท้ายของผู้บริหารต่อเรื่องที่เสนอขึ้นมานะครับ เป็นการบอกว่าเรื่องนี้จะเอาไงต่อดี คนที่มีอำนาจหน้าที่นี้ก็คือผู้บริหารสูงสุดของอปทนั้นๆครับ
อ๋อค่ะคำว่าผู้บริหารสูงสุดนี่ถ้าในบริบทอปทนี่คือใครบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ครับ หลักๆเลยก็คือท่านนายกอปทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนายกอบจ นายกเทศมนตรี หรือว่านายกอบต แต่เอ่อก็รวมถึงคนที่ได้รับมอบหมายตามกฎหมายด้วยนะครับ อย่างเช่น รองนายกปลัด หรือรองปลัดอปทที่ได้รับมอบอำนาจให้รักษาราชการแทน หรือว่าปฏิบัติราชการแทนนะครับ
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะว่าใครเป็นคนทำ ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญเอ่อเวลาเรื่องเสนอขึ้นมาพร้อมข้อความอย่างเช่นเสนอมาว่า เพื่อโปรดทราบแบบเนี้ยค่ะ ผู้บริหารควรจะเขียนยังไงคะ แค่เขียนว่าทราบเฉยๆพอหรือเปล่าคะ หรือมีอะไรต้องระวังไหม
อืม โดยทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นเรื่องที่แบบรับทราบเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนก็เขียนว่าทราบได้ครับ แต่แต่จุดที่น่าสนใจคือบางทีเนี่ย เรื่องที่เสนอมาว่าเพื่อทราบ มันอาจจะมีนัยยะลึกๆว่าอยากให้สั่งการอะไรต่อหรือเปล่า คือถ้าเขียนแค่ทราบอย่างเดียว บางทีงานมันอาจจะไม่เดินต่อได้นะครับ ผู้บริหารที่มีประสบการณ์หน่อยอาจจะเอ่อเพิ่มคำสั่งสั้นๆ ต่อท้ายไปเลย เช่น ทราบและแจ้งเวียน หรือทราบมอบหมายให้ใครทำอะไรต่อ เพื่อให้มันชัดเจนไปเลยครับ
แล้วถ้าเกิดเป็นกรณีที่ต้องการการตัดสินใจที่มันชัดเจนไปเลยล่ะคะ เช่นเสนอมาว่าขออนุญาตหรือขออนุมัติ
ครับ อันนี้ถ้าเห็นด้วยไม่มีปัญหาอะไรก็เกษียณตรงๆไปเลยครับ อนุญาตหรืออนุมัติ แต่แต่ถ้าไม่เห็นด้วยอันนี้สำคัญนะครับ ต้องระบุว่าไม่อนุญาตหรือไม่อนุมัติ แล้วต้องบอกเหตุผลด้วยเสมอ ใช่ครับ เพื่อความโปร่งใสแล้วก็ให้คนทำงานเข้าใจ หรือถ้าแบบเอ๊ะ ข้อมูลมันยังไม่เคลียร์ยังไม่พอตัดสินใจ ก็อาจจะเกษียณว่าชะลอไว้ก่อนก็ได้ หรือขอดูเอกสารเพิ่มเติม หรือขอหลักฐานเพิ่ม อะไรแบบนี้ครับ เพื่อให้ข้อมูลมันครบถ้วนจริง ๆ ก่อนตัดสินใจนะครับ
มีอีกคำที่เจอเหมือนกันค่ะ คือคำว่า เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ อันนี้มันต่างจากอนุมัติยังไงคะ ในทางปฏิบัติ
อ๋อ ครับสองคำนี้ใช้ต่างกันนิดหน่อยครับ อนุมัติเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้กับการตัดสินใจขั้นสุดท้ายจริง ๆ ในเรื่องนั้น ๆ ไปเลย เช่น อนุมัติโครงการ อนุมัติเบิกจ่ายเงิน ส่วนเห็นชอบเนี่ยเอ่อมันมักจะใช้กับการรับรองเรื่องที่ผ่านกระบวนการพิจารณามาแล้วระดับหนึ่ง หรือตามที่ระเบียบเขากำหนดไว้นะครับ เช่น อาจจะเห็นชอบร่างแผนงานที่มีคณะกรรมการเสนอขึ้นมาก่อนจะเอาไปทำต่ออีกที ผู้บริหารก็จะเขียนเสียนว่าชอบ หรือถ้าไม่เห็นด้วยก็ไม่เห็นชอบ พร้อมเหตุผลเหมือนกัน หรืออาจจะขอข้อมูลเพิ่มก็ได้ครับ คล้ายๆกัน
กระจ่างเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วถ้าข้อเสนอมาแบบกลางๆเลยนะคะว่า เพื่อพิจารณาเฉยๆเลย แบบนี้คือให้อิสระผู้บริหารเต็มที่เลยใช่ไหมคะว่าจะสั่งยังไง
ใช่ครับ แบบนี้คือเปิดกว้างสุดๆเลย ผู้บริหารจะสั่งการยังไงก็ได้ ตามที่ท่านเห็นสมควรเลยครับ อาจจะเขียนว่าอนุมัติเลยก็ได้ หรืออนุญาต หรือมอบหมายให้หน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ หรือมอบหมายบุคคลนี้ไปดำเนินการ หรืออาจจะสั่งว่าให้ไปดำเนินการตามระเบียบ หรือกำหนดกรอบเวลาไปเลยก็ได้ครับ คือการเขียนเสียงในกรณีเพื่อพิจารณาเนี่ย มันจะสะท้อนทิศทางหรือนโยบายของผู้บริหารได้ค่อนข้างชัดเจนเลยครับ
ค่ะค่ะ แล้วเรื่องการลงนามล่ะคะ อันนี้ก็เจอบ่อยเหมือนกัน เช่น เพื่อโปรดพิจารณาลงนาม หรือเพื่อโปรดลงนามอะ
ครับ ถ้าเราดูเอกสารแล้วเอ่อมันถูกต้องครบถ้วนดีแล้ว แล้วท่านก็ลงนามไปเรียบร้อย ก็จะเขียนสั้นๆ ครับว่า ลงนามแล้วเพื่อเป็นการยืนยัน แต่แต่หากดูแล้ว เอ๊ะ เอกสารมันยังไม่ครบถ้วน หรือมีจุดไหนที่ยังสงสัยยังไม่แน่ใจเนี่ย ก็ยังไม่จำเป็นต้องลงนามทันทีนะครับ อาจจะเขียนว่า ขอดูเอกสารเพิ่มเติม หรือขอหลักฐานส่วนนี้เพิ่ม หรือแม้แต่ให้กลับไปแก้ไขตรงจุดนี้ก่อนก็ได้ครับ
อ๋อ แสดงว่าถึงแล้วว่าเรื่องจะเสนอมาให้ลงนามแล้วก็ตามเนี่ย ผู้บริหารก็ยังมีทางเลือกในการเกษียณแบบอื่นได้ถ้ายังไม่แน่ใจจริง ๆ
ถูกต้องครับ มีทางเลือกเสมอครับ ไม่จำเป็นต้องตัดสินใจเดี๋ยวนั้นเลย อาจจะเกษียณว่าขอข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนนี้ หรือขอดูกฎหมายหรือระเบียบที่เกี่ยวข้องหน่อย หรือบางทีอาจจะถามกลับไปเลยว่า ขอทราบประโยชน์ที่จะได้รับ หรือผลกระทบจะเป็นยังไง เพื่อให้การตัดสินใจมันรอบคอบที่สุดจริง ๆ คือต้องเข้าใจว่าการเกษียณหนังสือมันไม่ใช่แค่เซ็นๆให้ผ่านไปนะครับ แต่มันคือการใช้อำนาจบริหารให้มีประสิทธิภาพสูงสุด
ฟังดูแล้วนะคะ การเกษียณหนังสือราชการเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ข้อความสั้นๆ ไม่กี่คำแต่มีความสำคัญมากๆจริง ๆ นะคะ มันเหมือนเป็นบทสรุปของการพิจารณาเรื่องนั้นๆ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิบัติงานขั้นต่อไปเลย
ใช่เลยครับ การเลือกใช้ถ้อยคำที่มันชัดเจน เหมาะสม ในการเกษียณหนังสือเนี่ย มันสะท้อนถึงภาวะผู้นำ การตัดสินใจ ซึ่งมีผลโดยตรงเลยนะครับ กับการขับเคลื่อนงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆ เลยครับ
นั่นสินะคะ น่าคิดเหมือนกันนะคะว่าคำแค่คำสองคำหรือประโยคสั้นๆ ที่ผู้บริหารเขียนลงไปตอนเกษียณหนังสือเนี่ย มันอาจจะเป็นตัวกำหนดทิศทางของโครงการสำคัญสำคัญ หรืออาจจะส่งผลไปถึงความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้เลยนะคะเนี่ย